คือส่วนใหญ่จะเล่นเกมพวกแบบว่าอะไรวะ Tekken ใช่ป่ะแล้วก็มีผสมปรับไปกับ ทู เอ็กซ์ เค โอ ไปบ้าง แต่วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Street Fighter six
Street Fighter six.
เกมนี้มันต่างจาก Tekken แปด ที่เอ่อมันเน้นที่ neutral game หรือเกมแบบเอ่อวัดเชิงอะเข้าใจใช่ปะแต่ Tekken เนี่ยมันจะเป็นเกมที่เน้น aggressive ซะส่วนใหญ่ ถ้าเกิดเรา aggressive แล้วมัน work แม่ง work you know we gonna play who we gonna play Jamie yeah พี่หมัดเมานั่นเอง กรุณาอย่าตกใจแรงนะฮะ เอ้ยเพิ่งเพิ่งมาเล่นครั้งแรกเอ้ย เพิ่งมาเล่นครั้งแรกตอนแรกกูอยู่แบบ rank rookie เลยอะ <laughs> มาขึ้น Iron เพราะว่าไปลองเล่นแบบไอ้นี่จริงจังดู What the fuck โอ้เกือบละเกือบละน่าจะใช้ท่าไอ้นี่แบบต่อยใช่ปะแล้วก็ใช้ฝ่ามือ พอเราใช้ท่าฝ่ามือใช่ปะแล้วเราค่อยใช้ ulti คือเกมนี้คือถ้าเกิดมี ulti ก็ใช้เหอะไอ้เหี้ยโอ้โอเค กลับมาสู่ที่เดิม โอเคโอ้โห เกือบละ ปึ๊บปึ๊บโอเควู้ยังไม่ตายเลยโอเค ตายละ เจ พี oh my god I never seen this guy.
Here comes a new challenger.
Akuma oh my god I need to parry the fucking fireball. เชี่ยเอ้ากูก็ ตายห่าซะไอ้เหี้ย เออ โอเค แมง ฮู้ ฮู้ โอเค ฮู้ แมง อีกนิดเดียวเมื่อกี้กูพยายามจะกดไอ้นี่ให้ได้แต่กูทำอินพุตไม่ค่อยถูกตลอดเลย เพิ่มเพิ่ม เพิ่ม โอเค โอเค <sighs> Let's go เนี่ยแหละ ฮึบฮึบฮึบ ปุ๊บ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  อืม <laughs> ตีลังกาหน่อยเว้ย And I'm back ไม่ใช่ I'm back หรอกไอ้เหี้ยในที่สุดก็แรงบอลสักที มันเรียนรู้แค่นี้จริงๆป่ะน่ะ Hell Sweep This guy นะจะดู the Hell Sweep มันเนี่ย อ่าสิ ไม่ได้ยากเลยอะ แค่มันใช้แต่ Hell Sweep มาเนี่ย อ่ะ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม สิ กูใช้สูตรเดิมกับแม่งเนี่ยแม่งก็แพ้เนี่ย
Here comes a new
เจ พี Oh my god โอ้ อ่า เป็นไงละมึง กูเจอ เจ พี เมื่อกี้กูนี่ต้องเรียนรู้เลย Bitch you're dead.
Reversal. Reversal. Get dunk! Fuck you! <laughs> ไอ้เหี้ยแล้วทำไมหน้ากูต้องไป <laughs> ทำไมหน้ากูต้องเป็นอย่างนั้นอ่ะ <sighs> Oh, that was so good. เอ้า กูไม่อ่าจับไม่โดนอีก กูแค่ต้องเข้าไปข้างใน ไม่ใช่ กูต้องเข้าไปแล้วต้องระวังไม่ให้มันจับให้ได้แค่นั้นโอ้ยมันยากตรงไหนวะ กูแค่ไปทำให้มันโดนจับเฉยๆนะ น่ะ กูแค่ต้องเล่นในช่วงเกม มันต้องอยู่เข้าใกล้กูมาก อ่ะ I'm dumb. สิ เราต้องเล่นไม่ต้องเข้าใกล้มันมาก พยายามออกห่างจากตัวมันอะ See pretty easy แล้วมันต้องรู้อ่ะ เห็นไหม ทำอะไรไม่ได้เลย โอ้ shit ผมพยายามจะใช้อันติใช้ไม่ทันล้าตายหาเลย <laughs>